สวัสดีครับทุกคนตอนสายๆนะครับ เฮาก็มาหยอดน้ำกรดแล้วครับ มื้อนี้อากาศร้อนแห้งนะครับเนาะ เฮาหยอดน้ำกรดแล้วเฮาก็มาหาตัด ฟืนครับเก็บไม้แห้งไม้ยางง่ายางมันโลนนะครับนี่ครับ มาตัดคอนฟืน ฟืนแห้ง ฟืนแห้งไว้ไป ไปไว้หนึ่งเข่า ช่วงนี้ต้องใส่ฟืนหนึ่งเข่าน้ำครับ ทานน้ำฟืนน้ำ บ้านเฮา มีฟืนเฮาก็ใส่ฟืนครับแต่อยู่นี่มันมีงายางครับงายางมันแห้ง แห้งอะมันโลนเอง ร่วงลงมานะครับเก็บกองไว้ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่อยู่ในไฮนี่ครับ เฮาก็เก็บกองไว้เฮาก็คอนเพชรฟืนไว้แต่หนึ่งเข่า งานนี้หน่อยก็อ้อยไฟดีครับผม ที่ชีวิตน้ำบานเฮาสิครับ ใส่แก๊สกับเปียงแก๊ส แก๊สกับแพงด้วยกันครับ ใส่ฟืนบ่ค่อยแพงครับมีคันขยันมาเก็บครับ นี่ เขาเก็บกองไว้เลยครับ โอ้นะงายางโลนครับ โลนเต็มเลย ช่วงมหันฝนตกดูบ่ได้มาเก็บครับ บัดนี้เริ่มแดดแล้ว แดดก็แดดร้อนได้บัดนี้ครับ ร้อนฝนบ่ตกก็ร้อน แต่ฝนตกก็ลำบากกรีดยาง นี่เนาะครับชีวิตคนเฮา บ่แน่บ่นอนแต่ละมื้อแต่ละเว้น แต่มื้อนี้เฮาก็มาหาฟืนไปไว้กันครับ ไม่ ฝนตกใส่มันเริ่มแห้งแล้วครับเริ่มแห้งเฮาก็สิมาตัด ไปเฮ็ดฟืน เฮ็ดฟืนไว้แต่หนึ่งเข่าครับนี่ หนึ่งเข่าอ้อยไฟ ดีแห้งครับนี่ไม้ยางนี่ดี ติดไฟง่าย ต้องไปหาตัด แถวอื่นนะครับ หาเก็บงามันหล่น น้ำต้นมันนี่ หล่นสู้มือครับ งาแห้งงายางนี่ หล่นได้หลายก็สะสมไปเรื่อยครับ กองอยู่เฮาก็ไปใส่ประโยชน์ นะครับ คือเฮ็ดฟืนนี่ครับเพราะฟืนแห้ง โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปคอน ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนมันย่ำเราใส่เตามันยังง่ายนะครับ ใส่เตาถ่านเรา เตาฟืนเรา ย่ำหนึ่งเข่าเฮ็ดแนวกินนะครับ ใส่ทั้งฟืนใส่ทั้งถ่านครับ อยู่บ้านเราก็ได้ ก็โอเคนะครับผมเราก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตัดฟืนซะก่อน โอเคครับผม นี่ครับเราตัดได้แล้วกองหนึ่ง นี่ครับ ฟืนหน่อยไว้ อ้อยไฟ ฟืนใหญ่ก็ไว้ตัด นี่ ดังเป็นถ่าน โอเคนะครับผมจำนี่ครับผมหวัดดีครับ